สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์นะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูว่า 90 นาทีจะสู้กันได้สนุกแค่ไหนครับคู่นี้